สวัสดีครับพวกเราช่องน้องมีชัย แฟมิลี่นะครับผม วันนี้ตอนเช้า เอากล้วยมาป้อนเด็กๆก่อนสักครึ่งหลัว ขอบคุณกล้วยของคุณแม่พรมณีขอบคุณกล้วยของคุณแม่เจเจนะครับผม ทุกเช้าเราก็จะมาป้อนอย่างนี้แหละ
ขอบคุณครับก่อนสวัสดีครับก่อน
ครับผมก่อนวะ
ครับก่อนอะ
ครับลง ครับลงย่อลง
แล้วลงด้วย
ย่อด้วย ครับย่อย่อลงย่อครับแม่อีเหรอเดี๋ยวลงครับผม
ครับก่อน
ครับลงครับดิดิ
เสียงจะได้เป็นยังไงก่อน จับเอาแม่ไม่ป้อนจับ
โชว์งา ไหนเนี่ยโชว์งาหน่อย
อ่ะอ่ะหยิบเอาลูกหยิบเอาเอง
ขนาดทำไมยาวจัง
หยิบเอาเองหนูยอมหยิบเลย
โอ้ทางนั้นก็ยกมือรอแล้ว
เอาทางนู้นอ้าปากรอ อ่ะทางนั้นลงก่อน ทางนี้อ้าปากรออ่ะอ้าปากรออ้าปากรอ ขอบคุณค่ะ
อันนี้อีกอย่างนี่
จะสิกินก็สินะ
คือเห็ดหนาคือแท้ หิว หิวก่อนหิวก่อน
หิวหิวยังไงหิวยังไง
หิวก่อนหิวหิวดีดี
หิวก่อนหิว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 
หิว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  หิ
หิวก่อนหิวยังไงหิวยังไง
ว หิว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 แห้งแล้วหิวแห้งแล้ว
หน้าตาก็จะหิวนอนอีกก็ บอกมาก่อน ไปไหมไปไหม
เช้าเราก็จะป้อนอย่างนี้นะครับผมขอบคุณกล้วยของคุณแม่นะครับผม แล้วก็ได้ป้อนให้ตอนเช้านะครับผม เช้าครึ่งหลัวเที่ยงครึ่งหลัวนะครับผม วันนี้ก็อันนี้ก็ทำอะไรนี่อันนี้ก็หิวก่อน
หิวก่อนหิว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 โอ้ยหิวไม่ได้เออหุ่นหุ่นก็หิว เอาให้ได้หิวกับว่าจะหิวใช่
อันนี้กินเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวขี้โผ ท้องโต กินเยอะมากมีชัยทั้งหญ้าทั้งกล้วย สาวจอยก็กินเก่งเด้สุมือนี่สาวจอยก็กินเก่ง สาวจอยก็สูงแล้วเด้
อันนี้ที่ต้องยืนหลับ
กินปันราชาให้เขาปอกเปลือกให้กินให้ทั้งหน่วยเบิ่งให้ทั้งหน่วย
อะไรไหมลูก
ให้ทั้งหน่วยสิเฮ็ดจังได
โอ้
อ่าหิวหิวช่วงนี้หิวก็เลยกินทั้งเปลือกได้ อย่าให้อิ่มคันอิ่มเดี๋ยวสิปอกเอง
ใจมาลูกมา ใจมาลูก
นั่นเห็นบ่น่ะ
กล้วยดูลูกคือ
เริ่มอิ่มแล้วเด้น่ะ
ดูห้วยกล้วย สามหน่วยกับพวกนี้วะลูก หน่วยใหญ่หลายเอาแค่นั้นวะ
โอ้ยนั่นดึงลูกไปเลย กินแต่ลูก
นี่ก็ไม่ธรรมดา พ่อว่าใช่ เข้าไปลูก มันถูกอิ่มอยู่บ่
บ่อิ่มง่ายดอก คันกินกล้วยบ่อิ่มง่าย
เออไปเลยพวกคุณน้องความแข็งน่ะติคือไปยืนเสือเลยบ้าน จะขวยหน่วยยังไง มานี่แล้วลูกแล้ว มากินกล้วยแล้วลูกแล้ว
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามช่องน้องมีชัย แฟมิลี่ด้วยนะครับสวัสดีครับ